คลิปนี้รายการกล้องส่องพระสยามนะครับก็ โดยผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็จะมา แนะนำพระพิมพ์นี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ พิมพ์นี้เป็นพระของ กุบางขังสุโขทัยนะ เป็นเนื้อดินแล้วก็เนื้อชิ้นก็มีนะครับนะ นี่ผมเอามาให้ดูนี่ เป็น พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางนะครับ ประวัติการเป็นมาก็คือ แตกกุเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับพบ ด้านล่างของเจดีย์ใหญ่ ซึ่งมีแผ่นศิลาล่ะ แผ่นศิลาแรงปิดทับ อยู่ ทีนี้ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันงัดเปิดออกมาพบ พระเครื่อง เรียกว่าพระร่วงนั่งคางเขาพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์อกแมงดานะฮะ จะมีจะมีสอง อกนะฮะอันนี้อันนี้อกนูนหรืออกแมงดาแล้วก็อันนี้จะเป็น อก ธรรมดาหรือพิมพ์เขาเรียกพิมพ์นิยมนะฮะ เนี่ยพระร่วงนั่งคางเขาอันเนี้ยเขาก็เหมือน เนี่ยจะเหมือนเขานะฮะ อันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์กลาง ครั้งนั้น ก็พบมีทั้งหมดเก้าไหด้วยกันนะพระเนี่ยจะอยู่ในไห นะ ก็ในที่ดินของตาทูล ใหญ่ซึ้ง พระทั้งหมดก็ถูกไปแบ่งกันที่ บ้านผู้ใหญ่ นะ บ้านผู้ใหญ่บ้าน ชื่อหมวกด่างพร้อย เป็นผู้นำบุกเบิกในการจับจอง ที่ดินในยุคนั้นของเมืองบางขังนะครับ ตอนแรกๆที่ชาวบ้าน พบเจอเนี่ย เขาจะเรียกพระพิมพ์นี้ว่าพระร่วงยักษ์คางเขานะ นะก็เดี๋ยวนี้ก็มาเรียกว่าพระร่วงนั่งคางเขา จะมีทั้งเนื้อดินและเนื้อชินนะเดี๋ยวผมจะให้ ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ อันนี้อกนูนหรืออกแมงดานะครับ อกแมงดาก็คือตรงนี้ครับเนี่ยอกนูนเนี่ย เนี่ยนะ ดูดูเนื้อนะฮะนะ เนี่ยจิบพับเจ็ดแปดร้อยปีสมัยสุโขทัยเนื้อจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมเช็ดล้างแล้วนะนะครับ นะครับเห็นเนื้อใน เนื้อแท้ นะครับเนื้อดินเจ็ดแปดร้อยปีจะเป็นแบบนี้ครับแกร่ง นะ จะเหมือนอิฐเหมือนเหล็กอะเคาะกันอย่างเงี้ยนะครับ ดูองค์นี้ ครับสวย เนื้อชินก็มีนะครับเนื้อชินเงิน นี่อกนูนหรือ เขาเรียกว่า อกแมงดานะครับเนี่ย อกก็จะนูน พระ ในเขตของบางขังนะครับสุโขทัย เขตบางขังก็อยู่ ในอำเภอตอนนี้ก็เป็น ของอำเภอสวรรคโลกนะครับ เมืองบางขัง ดูอันนี้อก นิยม หรืออก ธรรมดานะ เนื้อดูเนื้อนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็โทรมาครับ โทรมาพูดมาคุยกับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook YouTube ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะ อันนี้อันนี้พิมพ์พิมพ์กลาง พิมพ์กลางนี่จะ เห็น มี สังคติ จีวร นะครับแต่พิมพ์พิมพ์ใหญ่เนี่ย พิมพ์ใหญ่นี่จะไม่มีนะจะไม่เห็น นะแต่พิมพ์กลางนี่มี เห็น อังสะแล้วก็จีวรชัดเลยนะครับ นี่คางเขานะฮะ เป็นพระที่สวยนะฮะ พระพิมพ์นี้ก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากนะ อันนี้ก็เป็นอกนูนนะแล้วก็ นี่อกธรรมดานะครับจะมีทั้งอกธรรมดาแล้วก็อกเขาเรียกว่า พิมพ์นิยมแบบนี้นะ พิมพ์นิยม ดูเนื้อนะครับ ในเนื้อของสุโขทัย เจ็ดแปดร้อยปีนะครับ ถ้าเรามีพระก็ ส่งมาครับถ้าไม่รู้นะครับผมจะดูให้แต่ถ่ายมาให้ชัดๆหน่อยฮะ เราจะได้ดูเนื้อได้ ถ้าเราส่งเนื้อไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ชัดเนี่ยคือดูไม่ออกหรอกครับ นะเนื้อถึงหรือไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็โทรมา พูดมาคุยกับผมครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่อยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบ และที่สะสม พระนะครับ